สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ รหัสวิชาคควาย 33101 ค่ะ นักเรียนคะวันนี้หัวข้อที่เราจะได้เรียนกันนะคะ คือเรื่องการวัดการกระจายของข้อมูลนะคะ ในส่วนนี้นะคะ หลังจากที่เรียนได้เรียน การหาค่าสถิติในรูปแบบต่างๆนะคะ เราก็จะนำมาสู่หัวข้อการวัดการกระจายนะคะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะได้เรียนรู้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าตรงกับสาระการเรียนรู้มาตรฐานตัวชี้วัด และมีจุดประสงค์ในการเรียนรู้คืออะไรสำหรับวันนี้นะคะจะตรงกับสาระที่ 3 สถิติและความน่าจะเป็นมาตรฐานค 3.1 เข้าใจกระบวนการทางสถิติ และใช้ความรู้ทางสถิติในการแก้ปัญหา ตัวชี้วัดค 3.1 ม 6/1 เข้าใจและใช้ความรู้ทางสถิติในการนำเสนอข้อมูล แปลความหมายของค่าสถิติประกอบการตัดสินใจ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ คือการวัดการกระจายของข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่นะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ค่ะ 1. นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของการกระจายของข้อมูลได้ 2. นักเรียนสามารถแสดงวิธีการคำนวณการกระจายสัมบูรณ์นะคะ แบบพิสัยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเมื่อกำหนดข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่ค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นักเรียนคะเมื่อพูดถึงการกระจายคืออะไร การกระจายนะคะหรือ dispersion คือค่าการกระจายค่ะที่เป็นค่าสถิตินะคะ ใช้ในการอธิบายลักษณะการกระจายของข้อมูล นักเรียนคะพอเรามีข้อมูลเราจะมีเยอะมากนะคะ เราอยากรู้ว่าลักษณะของข้อมูลเราเนี่ยมีการกระจายมากหรือน้อยแค่ไหนนะคะ เราก็จะเลือกใช้รูปแบบการวัดการกระจายให้เหมาะสมกับข้อมูลนะคะ มาดูกันเลย นักเรียนคะการวัดการกระจายของข้อมูลเนี่ยแบ่งเป็น 2 แบบนะคะ คือ 1. การวัดการกระจายสัมบูรณ์หรือ absolute variation 2 ค่ะ คือการวัดการกระจายสัมพัทธ์นะคะ หรือ relative variation คราวนี้เนี่ยในระดับชั้นม.6 นะคะที่เป็นรายวิชาพื้นฐานเนี่ยเราจะเน้นที่ตัวการวัดการกระจายสัมบูรณ์นะคะ โดยนักเรียนจะได้เรียนรู้วิธีการหาการวัดการกระจายนะคะ 2 แบบเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นักเรียนคะการวัดการกระจายสัมบูรณ์ค่ะ absolute variation คืออะไร คือการวัดการกระจายของข้อมูลนะคะ เพียงชุดใดชุดหนึ่ง เน้นเลยนะคะ คือมีข้อมูลเพียงชุดหนึ่ง แล้วเราก็วัดเฉพาะการกระจายของข้อมูลชุดนั้นเท่านั้นนะคะ นักเรียนคะประเภทการวัดการกระจายสัมบูรณ์เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 4 แบบนะคะ คือพิสัยนะคะหรือ range ชื่อคุ้นๆนะคะ 2 ส่วนเบี่ยงเบน quartile นะคะ quartile deviation 3 ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย mean deviation นะคะ 4 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ standard deviation นักเรียนลองมาดูนิดนึงสำหรับในวันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะเรียนกันคือหัวข้อที่ 1 และหัวข้อที่ 4เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย นักเรียนคะ ครูอยากให้นักเรียนลองสังเกตข้อมูลที่อยู่บนหน้านักเรียนนิดนึงนะคะ ข้อมูลตรงนี้ค่ะเป็นคะแนนสอบของนักเรียน2กลุ่มนะคะโดยใช้ข้อสอบชุดเดียวกันค่ะนักเรียนลองช่วยครูดูนิดนึงนะคะตอนนี้กลุ่มที่1เป็นยังไงคะกลุ่มที่1คะแนนสูงสุด72คะแนนต่ำสุด62 x bar 67กลุ่มที่2ค่ะสูงสุด97ต่ำสุด25นะคะ x bar 67นักเรียนคะปกติแล้วเนี่ยเราก็จะหาค่ากลางของข้อมูลถูกไหมปรากฏว่าข้อมูล2กลุ่มนี้ x bar เป็นยังไงกันคะเท่ากันนะคะ x bar เท่ากันค่ะแต่ครูอยากรู้ว่าลักษณะของข้อมูลนะคะที่คะแนนสอบของนักเรียน2กลุ่มนี้มีการกระจายในลักษณะแบบไหนนะคะนักเรียนลองดูนิดนึง กลุ่มที่1สูงสุด72ต่ำสุด62แสดงว่าตอนนี้ลักษณะข้อมูลเป็นไงคะ กระจายน้อยถูกไหมเพราะว่าคะแนนสูงสุด72ต่ำสุด62ไม่ได้แตกต่างกันเยอะมากนะคะแต่พอเป็นกลุ่มที่2เกิดอะไรขึ้นคะแนนสูงสุดค่ะอยู่ที่97เลยนะคะพอเป็นคะแนนต่ำสุดปุ๊บ25เป็นไงคะช่วงห่างของข้อมูลค่อนข้างจะห่างกันเลยทีเดียวนะคะดังนั้นค่ะเราจะพบว่าข้อมูลชุดที่2หรือกลุ่มที่2นี้นะคะมีการกระจายมากกว่ากลุ่มที่1ค่ะ คราวนี้นะคะเราสามารถหาได้จากอะไรก็คือหาได้จากพิสัยนะคะนักเรียนมาดูกันเลยพิสัยนะคะก็จะเป็นรูปแบบการวัดการกระจายแบบหนึ่งนะคะหาได้จากผลต่างระหว่างข้อมูลที่มีค่าสูงสุดนะคะและข้อมูลที่มีค่าต่ำสุดค่ะพิสัยเลยหาได้จาก x max ลบ x min นะคะอันนี้ก็เป็น ข้อตกลงแล้วกันนะคะ x นะคะแล้วให้คำว่า max ความหมายคือเป็นข้อมูลที่มีค่าสูงสุด x min ค่ะคือข้อมูลที่มีค่าต่ำสุดนะคะเดี๋ยวเราลองมาคิดไปพร้อมกันเลย นักเรียนคะสำหรับตัวอย่างที่1นะคะเดี๋ยวเรามาลองหาพิสัยไปพร้อมกัน จากตัวอย่างค่ะคนกลุ่มหนึ่งนะคะมีน้ำหนักดังนี้ 41 45.8 53.2 59.4 43.2 56.8 และ 56.2 นะคะให้เราหาพิสัยค่ะพิสัยหาได้จากอะไรคะ x max ลบ x min นะคะค่ามากสุดลบกับค่าน้อยสุดค่ะนักเรียนคะเริ่มต้นดูก่อนข้อมูลเรียงลำดับแล้วหรือยังคะ ข้อมูลไม่ได้เรียงลำดับนะคะ x max ในที่นี้เป็นเท่าไหร่เป็น 59.4 นะคะ x min เป็นเท่าไหร่คะ 41 ดังนั้นค่ะพิสัยเราหาได้จาก 59.4 ลบกับ 41 นะคะคำตอบที่ได้ได้เท่าไหร่คะได้เป็น 18.4 ค่ะดังนั้นพิสัยของน้ำหนักคนกลุ่มนี้นะคะเป็น 18.4 ค่ะอันนี้ไม่ยากเลยนะคะนักเรียนคะต่อมาค่ะตัวอย่างที่2นะคะตัวอย่างที่2ค่ะช่วยครูดูนิดนึงนะคะข้อมูลชุด1ค่ะเป็นดังนี้10 70 71 72 73 74 75 76 77 และ 100 นะคะให้เราหาพิสัยค่ะเหมือนเดิมพิสัยหาได้จากอะไรคะ ค่าสูงสุดลบค่าน้อยสุดนะคะ หรือ x max ลบ x min นักเรียนคะข้อมูลเรียงลำดับมาแล้วหรือยัง เรียงแล้วนะคะ จากน้อยไปมากนะคะ ในที่นี้ค่ะ x max เป็น 100 นะคะ x min เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 10 ค่ะ นักเรียนจับ 100 ลบ 10 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ได้เท่าไหร่คะ ได้ 90 ค่ะ ดังนั้นพิสัยเป็น 90 นักเรียนคะ พิสัยเป็น 90 แต่ครูอยากให้นักเรียนลองสังเกตลักษณะข้อมูลนิดนึงค่ะ เป็นยังไงคะ น้อยสุด 10 สูงสุด 100 แต่ระหว่างข้อมูลเป็นยังไงคะ มีค่าอยู่ระหว่าง 70 ถึง 77 นะคะ ดังนั้นค่ะ บางทีเนี่ยการหาพิสัยนะคะ อาจจะไม่ได้วัดการกระจายของข้อมูลได้ดีที่สุดนะคะ ดังนี้ทั้งนั้นนักเรียนต้องดูลักษณะของข้อมูลด้วยนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่ 3 พร้อมกันนะคะ นักเรียนคะครูอยากให้นักเรียนค่ะช่วยพิจารณาข้อมูลนะคะของทั้ง 3 ข้อย่อยนี้นะคะ เราจะพบว่าข้อมูลนะคะ5 7 9 11 13 15 17 นะคะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ค่ะ 5 6 7 11 15 16 17 นะคะ และข้อที่ 3 ค่ะ 5 5 5 11 17 17 17 ลองดูนะคะ ถ้าครูต้องการให้นักเรียนหาค่ะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือ x bar นะคะ มัธยฐานค่ะ มีเดียนนะคะ และพิสัยนะคะ นักเรียนลองช่วยครูหานิดนึงนะคะ ขอทวนนิดนึงค่ะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหายังไงคะ ผลรวมของข้อมูลทั้งหมดหารด้วยจำนวนนะคะ มีเดียนคืออะไรคะ ตำแหน่งกึ่งกลางของข้อมูลนะคะ พิสัยค่ะ x max ลบกับ x min นะคะ นักเรียนคะ เดี๋ยวขอไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ เมื่อนักเรียนหาเศษผลลัพธ์ที่ได้นะคะของทั้ง 3 ข้อเป็น 11 นะคะ มีเดียนตำแหน่งกึ่งกลาง ซึ่งในที่นี้ทั้ง 3 ข้อตรงกับตำแหน่งที่ 4 นะคะคำตอบก็คือ 11 เหมือนกันนะคะ นักเรียนลองสังเกตค่ะ พิสัยค่ามากกับค่าน้อยนะคะ ของทั้ง 3 ข้อเป็นยังไงด้วย ก็มีค่าเท่ากันนะคะ คือหาได้จาก 17 ลบ 5 เป็น 12 นะคะ นักเรียนลองสังเกตนะคะ ลักษณะของข้อมูลนี้ค่ะ x bar ก็เท่า median ก็เท่า พิสัยก็เท่านะคะ แต่เราจะบอกลักษณะการกระจายของข้อมูลได้ยังไงนะคะ ข้อ 1 ค่ะ นักเรียนลองดู ข้อมูลเป็นยังไงคะ 1 กับ 2 ถ้าเปรียบเทียบกันลักษณะของข้อมูลค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ แต่พอเป็น 3 เป็นยังไงคะ ลักษณะของข้อมูลค่ะ กระจายค่อนข้างมากนะคะ ดังนั้นครูเลยขอสรุปข้อมูลนะคะว่าข้อมูลชุดที่ 1 กับ 2 ค่ะ จะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะคะ แต่พอเป็นชุดที่ 3 ค่ะ ปรากฏว่ามีความแตกต่างจากข้อมูลชุดที่ 1 กับ 2 เลยนะคะ ดังนั้นค่ะบางทีการวัดโดยใช้พิสัยนะคะ อาจจะไม่ได้เหมาะสมกับข้อมูลชุดนั้นๆเสมอไป นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนักเรียนอาจจะต้องดูนิดนึงนะว่าลักษณะของข้อมูลเนี่ยกระจายมากกระจายน้อยนะคะ ข้อดีของพิสัยค่ะ คือการที่เราสามารถหาได้อย่างคร่าวๆนะคะ โดยนำข้อมูลที่มากที่สุดนะคะ ลบกับข้อมูลที่น้อยที่สุดได้เลย แต่บางทีอะค่ะ การหาพิสัยอาจจะไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงของการกระจายของข้อมูลนะคะนักเรียนดูพร้อมกันเลย เดี๋ยวครูอยากให้นักเรียนลองดูลักษณะของโจทย์ประยุกต์บ้างนะคะ ข้อมูลชุดหนึ่งค่ะ มี4จำนวนนะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็น 21 มัธยฐาน 23 นะคะ ฐานนิยม 26 ให้เราหาพิสัยค่ะ นักเรียนคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ ทั้ง 4จำนวนเราทราบไหมคะ เราไม่ทราบนะคะ ครูเลยกำหนดค่ะ กำหนดให้ข้อมูลนะคะ x 1 x 2 x 3และ x 4ค่ะ คราวนี้กลับไปดูที่ข้อมูลนิดนึงนะคะ เนื่องจากสิ่งที่โจทย์ให้ค่ะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็น 21 มัธยฐานเป็น 23 นะคะ ฐานนิยมเป็น 26 ทำให้ครูค่ะ ได้รู้ว่าตอนนี้นะ ฐานนิยมเป็น 26 ค่าของข้อมูลที่มากนะคะ เลยกลายเป็น x 3กับ x 4ครูเลยเขียน 26 ไว้นะคะ ในตำแหน่งของ x 3กับ x 4แต่ถามว่าเราทราบ x 1กับ x 2ไหมคำตอบคือไม่ทราบนะคะ มัธยฐานเป็น 23 คราวนี้เราจะหามัธยฐานได้ไงคะ หาได้จาก x 2บวกกับ x 3แล้วหารด้วย 2 ถูกไหมคะ คราวนี้ค่ะนักเรียนแทนค่าลงไปเลย 23 ค่ะ เท่ากับ x 2บวก 26 หารด้วย 2 นะคะ นักเรียนใช้การแก้สมการออกมาคำตอบที่ได้เป็น 20 นะคะ อันนี้เชื่อว่าทุกคนทำได้นะ พอได้ x 2แล้วค่ะ นักเรียนคะยังไม่จบ ต้องไปหา x 1ค่ะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ หาได้จากข้อมูลทั้งหมดหารด้วยจำนวนนะคะหาเลยนะคะ 21 ค่ะ เท่ากับ x 1บวก 20 บวก 26 บวก 26 แล้วหารด้วย 4 นะคะ นักเรียนย้าย 4 ขึ้นไปคูณนะคะ หาผลบวกของทั้งหมดแล้วย้ายไปลบค่ะ x 1ที่ได้เป็นเท่าไหร่คะ 84 ลบกับ 72 นะคะคำตอบที่ได้เป็น 12 ค่ะนักเรียนคะพอได้ x 1เป็น 12 แล้วนะคะ เราจะหาพิสัยของข้อมูล พิสัยหาได้จาก x max ลบกับ x min นะคะ ในที่นี้ x max เป็น 26 ค่ะ x min เป็น 12 นะคะ 26 ลบ 12 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 14 ค่ะ นักเรียนก็สรุปได้แล้วว่าพิสัยของข้อมูลชุดนี้เป็น 14 นะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของโจทย์ที่มีลักษณะประยุกต์ขึ้นนะคะ นักเรียนคะ ถ้าเป็นตัวอย่างที่ 5 ค่ะ พิสัยนะคะ ข้อมูลให้มาอยู่ในรูปของอะไรเอ่ย อยู่ในรูปของตารางแจกแจงความถี่แบบอันตรภาคชั้นนะคะ ถ้าเราต้องการหาพิสัยค่ะเหมือนเดิม พิสัยคือ x max ลบด้วย x min นะคะx max ในที่นี้เป็นอะไรคะ x max เป็น 49.9 เลยหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่นะคะ ในรูปของตารางแจกแจงความถี่นะคะ นักเรียนต้องมองถึงขอบนะคะ ในที่นี้ค่ะ x max ของเราจะต้องเป็นขอบบนของชั้นที่อันตรภาคชั้นสูงสุดนะคะ ส่วน x min ค่ะ จะต้องเป็นอะไรคะ ขอบล่างของอันตรภาคชั้นที่น้อยที่สุดนะคะ นักเรียนคะ แทนค่าลงเลย ได้ออกมาเป็น 29.95 นะคะ แล้วก็ x min ค่ะเป็น 29.95 อ่ะนะคะผลลัพธ์ออกมาคำตอบที่ได้นะคะพิสัยมีค่าเป็น 20 ค่ะ หลังจากนี้นะคะเนี่ยลองช่วยครูคิดนิดนึงถ้าอยู่ในรูปแบบนี้ก็เป็นตารางแจกแจงความถี่แบบเป็นอันตรภาคชั้นเช่นกันนะคะพิสัยค่ะหาจากขอบบนของอันตรภาคชั้นสูงสุดนะคะลบกับขอบล่างของอันตรภาคชั้นต่ำสุดนักเรียนคะขอบบนเป็นเท่าไหร่คะบอกครูค่ะ 27.5 ถูกไหมคะขอบล่างค่ะ 9.5 นะคะนักเรียนจับลบกันคำตอบที่ได้เป็น 18 นะคะอันนี้ก็ไม่ยากเนาะยังไงลองกลับไปทบทวนนะคะ นักเรียนคะลองดูข้อมูลตรงนี้นิดนึง ครูมีข้อมูล2ชุดค่ะเป็นดังนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลยสิ่งที่อยากให้สังเกตค่ะข้อมูลทั้ง2ชุดนี้ครูหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลทั้ง2ชุดปรากฏว่าเท่ากันนะคะคือ 9.5 แต่คราวนี้ค่ะ พอเราหา x bar เสร็จนะคะบางทีตอนนี้ x bar อาจจะยังบอกข้อมูลอะไรเราไม่ได้นะคะครูเลยอยากให้นักเรียนลองมาดูลักษณะของข้อมูลนะคะเมื่อเราเทียบกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตค่ะเริ่มต้นนักเรียนดูที่ข้อมูลชุดที่1นะคะ5อยู่ตรงนี้ถูกไหม5อยู่ตรงนี้นะคะ8 9นะคะ10 12แล้วก็13นะคะต่อมาค่ะนักเรียนลองดูลักษณะของข้อมูลชุดที่2นะคะข้อมูลชุดที่2ค่ะ8อยู่ตรงนี้นะคะ9นะคะ9นะคะอยู่ตรงนี้นะ9มี2ตัวค่ะฉะนั้นครูก็เลยกาวกระบาดไว้2ตัวที่ตำแหน่ง9นะคะ10ค่ะ10มี2ตัวเช่นกันนะคะและ11ค่ะนักเรียนลองดูลักษณะของข้อมูลเป็นยังไงคะตอนนี้ ลักษณะของข้อมูลนะคะเรากำลังเทียบกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตดังนั้นข้อมูลชุดที่1ค่ะค่อนข้างกระจายถูกไหมแต่ข้อมูลชุดที่2นะคะจะมีการกระจายที่ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตค่ะฉะนั้นนะคะบางทีเนี่ย x bar เท่ายังไม่สามารถบอกลักษณะการกระจายของข้อมูลได้นะคะเลยอาจจะต้องเทียบกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตอีกทีค่ะซึ่งเราสามารถวัดการกระจายชนิดนี้ได้นะคะเราเรียกว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือ standard deviation นะคะ standard deviation คืออะไรก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะโดยเราหาค่าเฉลี่ยนะคะของส่วนเบี่ยงเบนเทียบกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะเรามาดูกันที่แบบแรกกันก่อนเลยนักเรียนคะแบบแรกในกรณีแรกนะคะข้อมูลไม่ได้แจกแจงความถี่ค่ะ ถ้าเป็นแบบแรกนะคะอยู่ในรูปแบบของประชากรครูขอกำหนดให้ xi ค่ะแทนค่าของข้อมูลนะคะ i คือดัชนีที่บอกจำนวนข้อมูลนะคะ1 2 3 ถึง n นะคะค่าเฉลี่ยเลขคณิตสัญลักษณ์ที่ใช้เป็นมิวนะคะถ้าเป็นประชากรจะใช้เป็นมิวนักเรียนคะส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะของประชากรหาได้จากซิกมาตัวเล็กนะคะตัวนี้คือซิกมาตัวเล็กนะซิกมาเท่ากับ root ซิกมา xi ลบมิวทั้งหมดกำลังสองส่วน n นะคะ คราวนี้ดูนิดนึง สังเกตนะคะความหมายคืออะไร คือเรากำลังหาข้อมูลแต่ละตัวค่ะ ลบออกจากค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ พอลบเสร็จยกกำลังสองแล้วหาผลรวมของข้อมูลทั้งหมด หารด้วยจำนวนแล้วหา รากที่2นะคะ หรืออาจจะหาโดยใช้ซิกมา x กำลังสองนะคะ ส่วนด้วย n ลบด้วยมิวกำลังสองนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในรูปของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าอยู่ในรูปของตัวอย่างนะคะ เหมือนกันค่ะ นักเรียนคะ xi แทนค่าของข้อมูลนะคะ 1 2 3 จนกระทั่งถึง n นะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของกลุ่มตัวอย่างเราใช้คำว่า x bar นะคะ รูปแบบคล้ายๆกันค่ะ s นะคะก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวอย่างนะคะ หาได้จาก root sigma xi ลบ x bar กำลังสองส่วนด้วย n ลบ1นะคะ หรือจะเท่ากับ root sigma x กำลังสองลบ n x bar กำลังสองส่วนด้วย n ลบ1ข้อสังเกตที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ ตัวหารของเรานะคะ ถ้าเป็นกลุ่มตัวอย่างจะเปลี่ยนเป็น n ลบ1นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างไปพร้อมกันเลยค่ะ นักเรียนคะ คราวนี้ก่อนที่จะไปหากันนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักคำอีกคำหนึ่งนะคะกำลังสองของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ เราเรียกว่าความแปรปรวนหรือ variance นะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้คือ v ว่าง่ายๆเลยค่ะ ยกกำลังสองเข้าไป รูทหายค่ะ แต่รูปแบบสูตรยังไปยังไงคะ ยังเหมือนเดิมทุกประการทั้งประชากรและตัวอย่างค่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราลองมาหาตัวอย่างนะคะของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานกันนะคะ นักเรียนคะจงหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากรนะคะ โดยที่เป็น 3 4 5 5 แล้วก็ 8 นะคะ นักเรียนลองสังเกตค่ะ โจทย์ให้มาให้หาอะไรคะ ให้หาประชากรนะคะ ดังนั้นค่ะ ถ้าเป็นประชากรนะคะ สูตรคืออะไรคะซิกมาเท่ากับ root นะคะซิกมาวงเล็บ xi ลบมิวทั้งหมดกำลังสองส่วน n นะคะเริ่มต้นหาอะไรก่อนคะ หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือมิวนะคะ ตรงนี้ครูขอไปอย่างเร็วนิดนึงนะคะ ผลรวมของข้อมูลทั้งหมดหารด้วยจำนวนนะคะ มิวได้ออกมาเป็น 5 ค่ะ นักเรียนคะพอเรียนได้มิวเป็น 5 แล้วนะคะ นักเรียนจะต้องจับนะคะ ค่าแต่ละตัวลบกับ 5 นะคะ พอลบเสร็จยกกำลังสองค่ะ3ลบกับ 5 เป็นเท่าไหร่คะ เป็นลบ2นะคะ ยกกำลังสองได้ 4 นะคะ4ลบ5เป็นเท่าไหร่คะ เป็นลบ1ลบ1ยกกำลังสองได้ 1 นะคะ5ลบกับ 5 เป็น 0 นะคะ0กำลังสองได้เป็น 0 นะคะ ตรงนี้ก็เช่นกันนะคะ8ลบกับ 5 เป็น 3 นะคะ3กำลังสองเป็น 9 เสร็จแล้วนักเรียนนำทั้ง5ค่านี้ค่ะ ไปแทนค่าหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานกันนะคะ ดูสูตรกันเลย นักเรียนคะซิกมาเท่ากับ root นะคะซิกมาวงเล็บ xi ลบมิวทั้งหมดกำลังสองส่วน n ค่ะ นักเรียนแทนค่าลงไปเลยนะคะ root 4บวก1บวก0บวก0บวก9นะคะ หารด้วย 5 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะเป็น root 14ส่วน5ได้ออกมาเป็น root 2.8 นะคะ หรือ 1.67 นักเรียนคะถ้าครูต้องการหาความแปรปรวนค่ะย้ำอีกครั้งความแปรปรวนคืออะไรคะกำลังสองของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะเราเลยได้เป็นซิกมากำลังสองนะคะก็คือ 2.8 เสร็จแล้วสรุปให้ครูนิดนึงค่ะส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะได้ออกมาเป็น 1.67 นะคะและความแปรปรวนเป็น 2.8 ค่ะอันนี้ก็ไม่ยากนะคะนักเรียนคะครูขอใช้ข้อมูลชุดเดิมค่ะแต่ตอนนี้ครูขอเปลี่ยนเป็นตัวอย่างนะคะถ้าเป็นตัวอย่างเนาะนักเรียนสิ่งที่แตกต่างกันไปคืออะไรคะตัวหารของเราเป็น n ลบ1นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะในที่นี้ใช้สัญลักษณ์เป็น x bar แทนมิวนะคะผลลัพธ์ยังเป็น5นะคะดังนั้น xi ลบ x bar กำลังสองก็ยังมีค่าเป็นยังไงคะเท่าเดิมสิ่งที่เปลี่ยนไปคือสัญลักษณ์เฉยๆนะคะนักเรียนคะเสร็จแล้วไปแทนค่าลงในสูตรค่ะทบทวนสูตรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ s เท่ากับ root ค่ะซิกมาวงเล็บ xi ลบด้วย x bar กำลังสองส่วนด้วย n ลบ1ย้ำอีกครั้งนะคะตัวหารเป็น n ลบ1ค่ะเมื่อข้อมูลเป็นตัวอย่างนะคะนักเรียนแทนค่าลงไปเลยแสดงว่าผลบวกของเราเป็นไงคะเท่ากันถูกไหมคะเพียงแต่ตัวหารของเราต้องกลายเป็น5ลบ1นะคะรูท14ส่วน4ค่ะคำตอบที่ได้นะคะได้ออกมาเป็นรูท 3.5 นะคะรูท 3.5 นักเรียนถอดออกมาค่ะได้เป็น 1.87 นะคะถ้าครูต้องการหาความแปรปรวนค่ะก็คืออะไรคะ s ยกกำลัง2นะคะได้เป็น 3.5 ค่ะนักเรียนคะสรุปพร้อมครูนิดนึงค่ะส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะได้ออกมาเป็น 1.87 นะคะความแปรปรวนเป็น 3.5 ยังไงก็ดูโจทย์ดีๆนะคะถ้าโจทย์ให้เป็นประชากรนะคะส่วนด้วย n ถ้าโจทย์ให้เป็นตัวอย่างส่วนด้วย n ลบ1ค่ะเรียนคะเรามาสรุปพร้อมกันนิดนึงนะคะวันนี้เราเรียนในเรื่องของการวัดการกระจายของข้อมูลนะคะนักเรียนได้รู้จักไป2ตัวเลยนะคะคือพิสัยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะพิสัยคืออะไรผลต่างระหว่างข้อมูลที่มีค่ามากสุดนะคะลบกับข้อมูลที่มีค่าน้อยที่สุดค่ะก็จำเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะพิสัยเท่ากับ x max ลบ x min นะคะ ต่อมาค่ะส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะแบ่งออกได้เป็น2กรณีนะคะกรณีที่เป็นประชากรนะคะนักเรียนระวังสูตรนิดนึงนะคะรูทค่ะซิกมาวงเล็บ xi ลบมิวกำลัง2ส่วนด้วย n นะคะอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันในครั้งหน้านะคะต่อมาค่ะถ้าเป็นตัวอย่างเราจะใช้สัญลักษณ์เป็น s เล็กนะคะแล้วก็รูทค่ะซิกมาวงเล็บ xi ลบด้วย x bar ทั้งหมดกำลัง2ส่วนด้วย n ลบ1นะคะเน้นนะคะตัวหารจะเปลี่ยนไปนะคะโอเคเสร็จแล้วค่ะกำลังสองของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเราเรียกว่าความแปรปรวนนะคะยังไงวันนี้ลองกลับไปทบทวนบทเรียนนะคะก็ครูให้แหล่งอ้างอิงไว้นะคะ2แหล่งนักเรียนสามารถกลับไปทบทวนเพิ่มเติมได้นะคะแล้วเจอกันครั้งหน้าค่ะ